For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนรอบข้าง โรคสมาธิสั้นในเด็ก คุณผู้ฟังคะ โรคสมาธิสั้นหรือ Attention Deficit Hyperactivity Disorder หรือ เอ ดี เอช ดี เป็นโรคที่ทำให้เกิดปัญหาพฤติกรรม และปัญหาการเรียนที่พบบ่อยที่สุดในเด็ก โดยมีสาเหตุหลักเกิดจากความบกพร่องในการทำงานของสมอง ในด้านการควบคุมสมาธิ การยับยั้งชั่งใจ และการจัดระเบียบแบบแผนในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้เด็กที่เป็นโรคนี้มีอาการสำคัญ สาม กลุ่มอาการหลักได้แก่อาการสมาธิสั้น อาการขาดความยั้งคิด หรือหุนหันพลันแล่น และพฤติกรรมที่ไม่อยู่นิ่ง หรือซนมากกว่าเด็กปกติในวัยเดียวกัน อย่างไรก็ตามเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นแต่ละคนมีอาการแตกต่างกัน บางคนมีอาการอยู่ไม่นิ่งชัดเจนตั้งแต่วัยอนุบาล โดยมีพฤติกรรมซนมากกว่าเด็กทั่วไป ยุกยิก อยู่ไม่นิ่ง ชอบปีนป่าย เล่นแรง แหย่เพื่อน และทำอะไรโดยเหมือนปราศจากความยั้งคิด ในขณะที่บางคนไม่สนมาก แต่มีอาการเด่น เป็นอาการเหม่อ วอกแวก ตามสิ่งเร้าได้ง่าย ทำงานไม่เสร็จ ขาดความละเอียดรอบคอบ ขี้หลงขี้ลืม ทำของหายบ่อย ในกรณีหลังนี้อาจจะไม่เห็นว่าเป็นปัญหาชัดเจน จนโตขึ้น และมีปัญหาความล้มเหลวในด้านการเรียนหรือด้านอื่นๆ หรือบางคนที่มีอาการที่เด่นชัด ทั้งอาการสนมาก และอาการเหม่อในขณะเดียวกัน โรคสมาธิสั้นส่งผลกระทบต่อเด็กหลายอย่าง โดยเฉพาะถ้าไม่ได้รับการรักษา เช่น ทำให้เด็กไม่ประสบผลสำเร็จในการเรียน ไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อน ถูกตำหนิ ลงโทษ ซึ่งอาจจะเป็นผลทำให้มีพฤติกรรมดื้อต่อต้านหรือก้าวร้าว นอกจากนี้ยังอาจจะมีปัญหาการเสียความภาคภูมิใจในตนเอง วิตกกังวล ซึมเศร้า หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงอันตรายต่างๆ อย่างไรก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นทุกคนจะมีปัญหาดังกล่าว เมื่อโตขึ้นจนสมองมีวุฒิภาวะที่ดี ซึ่งมักต้องรอจนถึงวัยรุ่นตอนปลาย อาการของโรคสมาธิสั้นก็จะลดน้อยลงหรือหายไปได้ ดังนั้น ถ้าได้รับการรักษาและช่วยเหลือที่ดี เด็กสมาธิสั้นก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่แตกต่างกับคนทั่วไป สำหรับการรักษาโรคสมาธิสั้น จำเป็นต้องอาศัยการรักษาแบบผสมผสานด้วยวิธีหลายอย่างร่วมกัน ที่สำคัญได้แก่ ประการแรก การให้ความรู้แก่พ่อแม่ เพื่อให้ทราบเกี่ยวกับโรคที่เด็กเป็น โดยเฉพาะในประเด็นของอาการที่เกิดจากความบกพร่องในการทำงานของสมอง โดยที่เด็กไม่ได้ตั้งใจก่อความเดือดร้อน และมีอาการดีขึ้นได้ ถ้าได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสม ประการที่สองคือการปรับสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยให้เด็กควบคุมตนเองได้ดีขึ้น เช่น การจัดบรรยากาศให้สงบ เป็นแบบแผนที่ชัดเจน และไม่มีสิ่งกระตุ้นให้เด็กวอกแวก ประการที่สาม การช่วยเหลือในห้องเรียน เช่น ให้เด็กนั่งใกล้ครู แบ่งงานให้ทำทีละน้อย จัดการสอนเสริมแบบตัวต่อตัว รวมทั้งการจัดทำแผนการศึกษาตามความต้องการเฉพาะตัวของเด็ก โดยเฉพาะในกรณีที่มีความบกพร่องในทักษะการเรียนร่วมด้วย ประการที่สี่ การปรับพฤติกรรมเพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมที่เหมาะสม เช่น การควบคุมให้เด็กทำงานจนเสร็จ การฝึกวางแผน และจัดระเบียบในการทำงาน การบอกล่วงหน้าให้เด็กทราบว่าควรทำอะไร และชื่นชมเมื่อทำได้ ทั้งนี้การคาดหวังหรือตั้งเป้าหมาย ควรเป็นไปตามที่เด็กสามารถทำได้ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และประการที่ห้า การรักษาด้วยยาในกรณีที่มีความจำเป็น เช่น เมื่อเด็กมีอาการมาก จนเกิดผลกระทบต่อการเรียนหรือการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยยาที่ใช้รักษาโรคสมาธิสั้น เป็นยาที่มีการนำมาใช้เป็นเวลานานกว่า หกสิบ ปี และมีผลการศึกษาวิจัยจำนวนมาก ที่พิสูจน์ว่ามีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพที่ดีในการรักษาเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้น ดังนั้น คุณพ่อคุณแม่ที่สงสัยว่าลูกจะเป็นโรคสมาธิสั้น ควรจะพาลูกไปรับการตรวจวินิจฉัย จากกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านพัฒนาการ จิตแพทย์ หรือจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น เพื่อให้เด็กจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง และการช่วยเหลือตั้งแต่เบื้องต้น ทั้งนี้เพื่อที่จะให้เด็กเป็นโรคสมาธิสั้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี และคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์มหาวิทยาลัยมหิดล เขียนโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์บุญสิทธิ์ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เผยแพร่ต่อในเว็บไซต์ ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ